สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Blox Fruits วันนี้เราจะมาสุ่มผลปีศาจทั้ง 3 โลกทั้งโลก 1 โลก 2 และโลก 3 เลย โดยผมจะสลับตัวละครทั้งหมดที่ผมมีและสุ่มผลให้ได้ เราจะมาดูกันครับว่าผมจะได้ผลดีหรือเปล่า ถ้าวันนี้เบลีผมไม่หมดจะไม่เลิก รอชมกันได้เลยครับว่าผลดีๆจะออกไหม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับการสุ่มผลครั้งแรก ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าผมจะไม่ได้เรียงโลก 1 โลก 2 โลก 3 นะ อันนี้คือการถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยในชีวิตจริงนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผลแรกสุ่มผลปีศาจไป ไม่รอช้าเลย อันนี้เป็นรหัสหลักผมนะ โอ้โหไอ้นี่ได้ผลหนามวะโอ้โหกูเกลือกับมึงอีก ผลแรกเป็นผลสปริงเลย ผลแรกอาถรรพ์มาเลย วันนี้เราจะไปแบบเร็วๆกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมสุ่มเยอะมาก ผลที่2ไป สุ่มผล โอ้โหดวงไม่ดีเลยว่ะได้ผลช็อปสวยเหลือเกิน ครั้งที่3ก็ต่อเลย กดเลยครับ มา อีกแล้วเหรอ โอ้โห เกลือจัดเลยผลสปริงอีกแล้ว มา มันคงไม่เจอผลสปริงซ้อนกัน3ผลหรอกมั้ง มาครับ ผลที่4ไป สุ่มเลยเฮ้อมีจริงว่ะซ้อน3เว้ย ถ้ารอบนี้ผลออกสปริงอีกรอบเป็น4ซ้อนนะ ผมจะกินผลสปริงแล้วไป PVP เลยไป มาเลยครับ สุ่มผลกันเลยดีกว่า เฮ้ย ได้ผลแสงดวงเริ่มมาแล้วเว้ย เห็นแสงสว่างแล้วมันช่างเจิดจ้าเหลือเกิน มาลุยกันต่อยาวๆเลย ลุ้นครับลุ้นอยู่ โอ้โห ล็อกเก็ต ผลปีศาจก็มีตั้งเยอะ แต่ทำไมมันได้แต่ผลกากๆวะเนี่ย ขอหนีมาโลก3กันบ้างครับ สุ่มผลกันเลย ค้างอยู่ฮะ แป๊บหนึ่งได้ละ เปิดมา ผมไม่รู้จะพากยังไงเลยครับเนี่ย โอ้โห อารมณ์ผมตอนนี้นี่มันดิ่งเหลือเกิน อีกแล้ว ผลสปริง2 ชั่วโมงผ่านไปผมก็ยังอยู่ที่เดิมและภาวนาว่าผลสปริงจะไม่เกิดขึ้นอีก สุ่มเลยครับ ได้ผล เฮ้ย ดีอยู่ดีอยู่เด้งดึงเด้งดึงโกมุโกมุ ผลพระเอกนั่นเอง ราคาเริ่มมาแล้วครับ ถึงจะยังไม่ถึงล้านแต่ก็ได้อยู่ ยังอยู่ที่โลก3เหมือนเดิมครับ ต่อจากผลยางจะได้อะไร ซื้อกันเลย ได้ผล เขียวๆผลอะไรเนี่ย อ๋อ ผลบาเลีย ได้อยู่ ถึงจะสวยแต่ก็ฟาร์มยากไปนิดนึง แต่ก็ยังดีกว่าผลสปริง สุ่มยังต่อเนื่อง อ้าว เฮ้ย แขนหาย อ้าว บักอยู่ ได้ผลอะไรวะเนี่ย แขนก็ไม่มีลองดิ เฮ้ย ผลระเบิด เกลือเหมือนกันนะ สุ่ม10 ครั้งผ่านไป ดีๆ ก็จะมียางแสงแล้วก็บาเลียนะ อันนี้เป็นครั้งที่11 มา เริ่มเลย จบครับ จบคำบรรยายเลยกับผลนี้ บ๊ายบาย หัวร้อนกับโลก3 ตอนนี้กลับมาสุ่มที่โลก2เหมือนเดิมดีกว่าครับ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น ว้าว ได้อยู่ได้อยู่ กลับมาโลก2ก็โอเคขึ้นเลยได้ผลแสงด้วย เก็บเลย เอาไว้ฟาร์มได้ฮะ ผลดี เรามาลองของโลกหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย โลกหนึ่งได้แต่ผลก็เกลือทั้งนั้นเลยนะ มา เฮ้ย ได้อยู่เนี่ย แพงสุดเท่าที่ได้เลยตอนนี้ ได้ผลโกดด้วย เก็บเลย2 ชั่วโมงผ่านไปกับโลกหนึ่งมาครับ ผล ยังไม่ทันพูดอะไรเลยจบเลย มาได้ผลเกลือเก็บก็เก็บ สวัสดีเบคอน1เราเบคอน2นายอยากได้ผลปีศาจหรือเปล่าเดี๋ยวขอสุ่มก่อนนะ มาสุ่มกันเลยครับ กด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 ได้ผลอะไรเนี่ย ขอลุ้นก่อนนะ ผลโอ้โหผมเห็นละ <laughs> โอ้ยสวยเหลือเกินนะ ได้ผลนี้ผลนกแน่นี่ สนใจไหมนายถ้านายอยากได้นี่ผมทิ้งให้เลยรอบที่แล้วเราได้ผลนกไปนะมันคงไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้แล้วนะครับมาลองสุ่มกันเลยดีกว่า มาเดี๋ยวหาที่เปิดก่อน เอาตรงไหนดีฮะ ไปด้านล่างก็ได้ตอนนี้ผมยังไม่ได้มองไอคอนด้านล่างนะว่าได้ผลอะไร เราจะมาลุ้นทีเดียวเลยฮะ กด จบข่าวเลยครับผลสปริงเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วเอาไปโยนทิ้งแม่น้ำดีไหมเนี่ยซื้อกันเลยไม่มีสูตรใดๆทั้งสิ้นครับกดเพียวๆได้ผลเอ้ยผลน้ำแข็งดีอยู่ดีอยู่เก็บไว้ฟาร์มเก็บไว้ฟาร์ม เอาละวนมาโลก2เหมือนเดิมสุ่มผลกันเลยดีกว่าตอนนี้จะได้อะไรวะเนี่ย มาครับกดแล้วได้ผล ผลที่อ่อนที่สุดในเกมนี้ เมื่อกี้ผมเพิ่งได้ผลพัดลมไปนะมันไม่มีอะไรแย่กว่านี้แล้วมาครับสุ่มผลโลก3กันเลย ผลอะไรนะอ๋อผลทรายได้อยู่ครับเป็นผลโลเกียด้วยเอาไปฟาร์มมาไปฟาร์ม ขอหน่อยขอหน่อยเอาหน่อยสุ่มผลมาตั้งนานแล้วแต่ว่าโอ้โหได้ผลควันมันก็ดีอยู่นะแต่ว่ามันไม่หลักล้านไงฮะเก็บก่อนแล้วกันนะโลเกียด้วยผลหลักล้านนี่ยังไม่ออกเลยนะเนี่ยสุ่ม20ผลผ่านไปที่แพงที่สุดตอนนี้ก็คือผลโกดนะฮะไม่มีอะไรแพงกว่านี้แล้วมาครับครั้งที่21จบข่าวเลยจริงๆหลักล้านไม่ออกหลักล้านไม่ออกเจอแต่หลัก10หลักหน่วย โยนทิ้งเลยไม่ต้องพูดเยอะผมถามจริงๆเลยนะจะมีใครดวงซวยกว่าผมแบบนี้ไหมเนี่ยไม่ได้ผลหลักล้านเลยฮะมาแล้วครับได้ผลอะไรเนี่ยเฮ้ยแมกมาได้อยู่เฉียดล้านเฉียดล้านอันนี้ผมยังไม่มีเลยนะเนี่ย เก็บเอาไปล่าเจ้าดีกว่าฮะจะได้ทำซีรีส์ล่าเจ้าไปไปไปเก็บผลดี2 ชั่วโมงที่แล้วผมได้แมกมานะแสดงว่าดวงมันต้องเริ่มมาแล้วล่ะมาสุ่มกันเลยดีกว่าครับโอ้โหไฟ ผลระเบิด เฮ้ย อ่ะนายสนใจไหม ถ้านายสนใจเดี๋ยวเราวางให้เหมือนเดิม แม่ดีกว่าเก็บไว้ไปลงดันนะ ผลเกลือก็มีประโยชน์นะเก็บไว้เยอะๆเอาละครับเดี๋ยวผมจะยิงยาวโลกหนึ่งรัวๆเลยมันต้องได้ผลดีมั้งแหละมาโลกหนึ่งเป็นไงกันบ้าง เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมจากตาที่แล้วเลยที่ได้2 ชั่วโมงที่แล้วผลระเบิด วางทิ้งเลยอันนี้ผมมีแล้วนะมาครับผมมันคนอดทนเจ็บแล้วไม่จำสุดรัวได้เอ้ยผลควัน ลงดันแล้วกันนะ อ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากลงดันแหละ เฮ้ยไม่พูดเยอะเหนื่อยแล้วข้ามเลยแล้วกันนะผลโลกหนึ่งนี่มันเค็มจริงๆอะ สุ่มต่อไม่รอช้าแม้จะเกลือผมก็ยังสุ่มไม่หยุด ได้ผลได้ผลได้ผลอ้าวผลระเบิดโอเคฮะได้ก็ได้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้ในโลกหนึ่งเนี่ยผมเคยได้ผลประตูกับผลพระนะหวังว่าดวงดีๆมันจะเกิดขึ้นกับผมอีกสักครั้งหนึ่งผมว่าจะลองสุ่มอีกสัก 2-3 รอบแล้วกันนะถ้ามันเกลือไม่ไหวจริงๆก็ต้องย้ายโลกกันดีกว่านะฮะโอ้โหไม่ทันขาดคำเกลือเกลือจริงๆเกลือเค็มปิดปีเลยโอ้โห ปวดกระบาลไม่ต้องพูดเยอะครับ2รอบติดให้ภาพมันเล่าเรื่องเอาเองตอนนี้น้ำตาผมเริ่มจะไหลทีละนิดนะครับคุณผู้ชมเกลือชิบหายเลย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง30ผลเรียบร้อยรู้สึกว่าตั้งแต่21ถึง30เนี่ยเกลือล้วนๆเลยมาครับผมจะได้ผลอะไรเฮ้ยไฟได้อยู่เก็บไว้เลย เริ่มต้น31กันเลยสุ่มมาเลยดีกว่าครับได้ผลได้ผลสุ่มมาแล้วนะเอาค้างอยู่ค้างอยู่ เรียบร้อยปุ๊บเฮ้ยได้ไฟไฟ2รอบติดก็ยังดีกว่าพวกบาร์กี้หรือผลสปริงติดกันนะ รู้สึกเหมือนว่าซีรีส์นี้ดวงผมมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะมาไม่เป็นไรครับอะไรโอ้โหก็เลยจะบอกว่าอะไรๆมันก็จะดีขึ้นแล้วมันไม่ดีเลยสักนิด ในเมื่อผมได้ผลนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับมา ตัดสินใจอย่างไม่ ลังเลเบคอนนายจะทำอะไรนะนายจะโยนใช่ไหมอยากได้ก็ตามไปเอาสิเฮ้ยมันตามเลยเว้ย เฮ้ยมันจะไปได้ยังไง อยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอไปงมมาแล้วกันอ้าวเฮ้ยมันต่อยกูอีกเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เบคอนนายจะสุ่มผลอย่างนั้นเหรอถ้านายได้ยังไงแล้วก็ขอแล้วกันนะมาครับสุ่มผลครั้งต่อไปกันเลยเอาค้างอยู่นะ มามามาเฮ้ยมันได้แมกมาว่ะเฮ้ยโอ้โห ข่มไปทีนึง โอ้โหอิจฉาว่ะเว้ยแล้วผมได้แล้ววะเนี่ย สักครู่หนึ่งฮะ ผมยังไม่ได้กดซื้อนะ มามามา ไปดูเกาะอื่นดีกว่าอิจฉามันป่ะ หาเกาะแป๊บหนึ่งฮะ บิวบินไปเลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูไอคอนด้านล่างนะว่าผมได้สุ่มผลอะไรมา อย่าถึงก่อนแล้วค่อยเปิดนะ เอาหรือยังมาพร้อมปุ้มผลทรายได้โย ดีกว่าบาร์กี้เยอะเลยผมใช้สูตรเดิมแบบเมื่อกี้เลยนะครับสุ่มผลแล้วก็บินมาที่เกาะ มันมาแล้วบาร์กี้ จบเลยครับอ่ะโยนผมจะวางทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะเผื่อมีใครอยากจะได้ไปดูแลต่อ เจ็บมาเยอะพี่ก็ยังทนได้มา สุ่มกันเลยดีกว่าครับโอ้โหผลระเบิด ระเบิดอีกแล้ว เก็บไว้ลงดันเหมือนเคยไม่มีอะไรเพิ่มเติมรู้สึกว่าผลสปริงเนี่ยมันจะออกบ่อยเกินไปแล้วนะเนี่ยผมเริ่มจะท้อกับมันซะแล้วมาเดี๋ยวผมสุ่มผลแล้ว ยังไม่ได้ดูไอคอนด้านล่างนะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดด้านล่างดีกว่า เดี๋ยวโดนส้วมฮะมาเปิดแอบเดี๋ยวผลอะไรเอ่ยผลเอ้ยผลน้ำแข็งเวลกูด ผมถามจากใจจริงๆเลยนะชีวิตนี้จะไม่ให้ผมได้ผลหลักล้านจริงๆเลยใช่ไหม ฮะ มากดครับเอ้าผลทราย อ่ะเก็บไว้ก็ยังดีอยู่เก็บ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 ต่อเนื่องกันเลยครับช่วงนี้สายธาตุกำลังมาแรงต่อจากสายก็น้ำแข็งโลเกียรัวๆ อะไรเบคอนฉันไม่ให้นายหรอกฉันเก็บไว้ใช้เอง หรือจะให้มันดีวะเอาเก็บไว้ดีกว่าฮะไม่ให้เว้ยกระโดดยังไงผมก็ไม่ให้เด็ดขาดเก็บเข้าโตแล้วบ๊ายบาย ฟันมาสักทีดิมันเนี่ยอย่างนี้หนีแม่งเลยกูไม่ให้หรอก ผมว่าตอนนี้ผมอดทนมามากพอแล้วนะเดี๋ยวผมจะสุ่มผลนี้เป็นครั้งสุดท้ายของโลกหนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่าจะเกลือเยอะเกินไปปิดท้ายโลกหนึ่งหน่อย โลเกียรัวๆจริงๆโลเกีย 3-4 ผลติดเลยผลควันครับ ได้อยู่ เอาไปหาโยนให้ผู้เล่นใหม่ดีกว่าขอหนีมาโลก2กันบ้างโลกหนึ่งมันเกลือจริงๆมาซื้อกันเลยครับแต่ถ้าโลก2มันเกลือก็คงกลับไปโลกหนึ่งนะ เฮ้ย ผลแรกที่เกินหลักล้านครับผลสายฟ้าลัมเบอร์2.1 ล้านเลยนะโคตรแจ่มเลย ไม่น่าเลยพอเห็นว่าดวงเริ่มมาผมก็เลยลองกลับมาโลกหนึ่งดูบ้างฮะเกลือ2รอบเป็นไง2ผลติดเลยสปริง ย้ายมาโลก2ดีกว่าโลก2เนี่ยผมว่าผมดวงดีที่สุดกับโลกนี้แล้วนะมาครับสุ่มผลกันเลยดีกว่าถ้าสปริงผลที่3นี่ก็ไม่ไหวจริงๆนะ มาได้ผลอะไรวะเนี่ย เล่นกลางคืนแล้วแหลกนิดนึง ได้เอ้ยได้ผลทรายโอ้ยลิ้นพันกันนะ <laughs> 2 ชั่วโมงผ่านไปเมื่อกี้ผมได้ผลทรายนะ มาครับเรามาสุ่มเอ้ย ได้อยู่นะเนี่ยได้ผลน้ำแข็งด้วย ไม่รู้ว่าตัวนี้ผมมีหรือยังนะ อ้าวมีแล้วนี่หว่าไม่เป็นไร เอาไว้ทำดันดีกว่า ตั้งแต่ย้ายมาโลก2เนี่ยรู้สึกว่าผมจะห่างจากผลสปริงมาเล็กน้อยแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวผลโกดผลโกดผลโกดแจมอยู่แจมอยู่ฮะอันนี้ก็ฟาร์มดีเหมือนกันนะ เก็บไว้ดีกว่า ได้เลยยังโอ้ตัวนี้ไม่มีเก็บไว้เลยครับ ผลค่อนข้างดีเลย ต่อกันเลยดวงเริ่มมาแรงแล้วได้ของดีขึ้นเรื่อยๆได้ผลอะไรอ๋อมันค้างอยู่เฮ้ย ไอผล อะไรนะผมนึกชื่อมันไม่ออกมิงโก้อ๋อเดอะฟลามิงโก้เก็บไว้เลยครับผลหลักล้านขึ้นเลยแจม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  เนี่ยผลหลักล้านที่แพงที่สุดในตัวนี้แล้วนะ2 ชั่วโมงที่แล้วผมได้ผลสไปเดอร์นะค่อนข้างดีเลยมาครับแล้วมาสุ่มกันต่อเนื่องผลเฮ้ยผลไปละไม่ละผลไฟผลไฟผลซาโบปัจจุบันนะ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ โอ้เหมือนจะมีแล้วนะเดี๋ยวไม่ก็ไปทำลงดันไม่ก็วางทิ้งไว้ มาสุ่มตอนเช้าๆอาจจะได้ผลดีๆก็ได้นะครับเนี่ย เปิดเลยเปิดเลยลุ้นเฮ้ยผลไอ้ผลอุตาโวตาป่ะผลเสียงให้ผมยังไม่เคยมีเลยนะเนี่ย โอ้แจ่มเลยฮะเก็บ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 ของดีของดี ผมมันเป็นคนดื้อเจ็บแล้วไม่จำกลับมาซ้ำโลกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมาครับโลกหนึ่งมันต้องมีดีบ้างแหละนะ มันคงไม่ลอกผลได้แต่ผลสปริงหรอกมั้ง เดี๋ยวผมหาที่เปิดก่อนนะ เดี๋ยว ไม่ต่างจากผลสปริงเอาไปเลยเบคอนจะยกให้นาย เอาไปเลยเอาไปกินเลยฮะเฮ้ยกินป่าวะไม่น่ากินมั้ง กลับมาโลก2กันดีกว่าครับโลกหนึ่งนี่มันเกลือจริงๆมาครับ ไม่ต่างกันเลยได้ผลหนามเพื่อนๆใครที่อยู่โลกหนึ่งแล้วส่งผลดีๆเนี่ยมาบอกกันบ้างนะครับผมรู้สึกเริ่มจะอิจฉากันแล้วนะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวต่อจากนี้คลิปจะไปเร็วกันนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคลิปมันกี่นาทีแล้วนะกลัวว่าคลิปมันจะนานเกินไปอันนี้ก็เป็นผลควันนะ สุ่มต่อเลย ให้ตายเถอะเราเจอกันอีกแล้วเหรอล็อกเก็ตนายไม่ต้องมายิ้มเลยฉันไม่อยากเจอนายต่อเนื่องกันเลยรอบนี้ผมได้ผลน้ำแข็งน้ำแข็งอีกแล้วหรือ ขอหน่อยหน้าโลก3เนี่ยมันต้องได้ผลต้องตึงบ้างแล้วนะไอ้แล้วก็สุ่มมาฮะเอ้ย เดี๋ยวอันนี้ผล พูดไม่ออกเลยโคตรดีใจเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมสุ่มได้เลยนะเนี่ยผลอะไรเนี่ย ผมลืมชื่ออ๋อผลวิญญาณผลวิกมัม อดีตสี่จักรพรรดิอุ้ยผลสีแดงซะด้วยเก็บเลยครับครั้งแรกจริงๆกับผลนี้ เอาไปใช้เองหรือจะเอาไปเทรดดีวะเนี่ย เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ คือผมมีความเชื่ออยู่นะถ้าเราส่งผลได้ดีๆเนี่ยครั้งต่อไปมันจะกากแบบ 100% นั่นไงฮะผลระเบิดจริงๆอะ ฮ่าฮ่าได้ผลกากต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ มาได้ผลจรวดนะ ต่อไป ไม่สปริงก็บาร์กี้ออก 100% เลยผมเดานะ ไหนเรามาลองดูกันหน่อยสิมันจะเป็นไปตามที่ผมเดาไหม ซื้อกันเลยครับอันนี้ผมยังไม่ได้ดูไอคอนด้านล่างเหมือนเคย เดี๋ยวขอไปเปิดด้านบนดีกว่าฮะ ผมว่ามันน่านั่นไงว่าแล้วจะเป็นผลกากจริงๆด้วย ผลจรวดอีกแล้ว เอาวางทิ้งไปเลยใครอยากได้ก็เอาไป ให้เดานะผมว่าดวงผมคงจะหมดไปกับผลบิ๊กมัมเมื่อกี้แล้วล่ะ ต่อจากนี้คงได้แต่ผลเกลือๆแน่นอนเลยทำใจไว้รอแล้วไปเปิดด้านบนดีกว่า ได้ผลอะไรวะนี่นั่นไง เป็นไปตามคาดเลยคุณผู้ชม ผลระเบิด ตามนั้นครับคุณผู้ชมผมขอไม่บรรยายสรรพคุณของผลปีศาจนี้แล้วกันนะ บ๊ายบายเลยไม่พูดเยอะกับผลนี้เอาละเว้ยสุ่มจนท้อละมาผลอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ สุ่มมาแล้วครับ เปิด เอ้ยก็ได้อยู่นะมันก็มีราคาอยู่มันก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้น แต่ผลโกดนั่นเอง เอาละผมว่าผมต้องถึงเวลาพักสักทีนะอีกสัก 1-2 ผลผมก็เลิกสุ่มแล้ว เราจะปิดท้ายกันที่ผลนี้จริงๆใช่ไหมไม่พูดเยอะครับวางเลย สักทีนี่มันเคี่ยวมานานแล้วเว้ย เอาละครับอันนี้จะเป็นการสุ่มผลครั้งสุดท้ายของซีรีส์นี้กันแล้วนะครับใจจริงผมว่าอยากจะสุ่มสัก100 ผลนะแต่ว่ามันเหนื่อยเหลือเกินนะ ผมขอแบบมีเวลายาวๆมากกว่านี้แล้วกันนะจะได้ทำแบบทีเดียวเลยมาได้ผลเสียงปิดท้ายก็โอเคฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ